สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ FC ที่คิดถึงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยววัดเก่าบ่อนะครับ มาเที่ยววัดเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน มีโอกาสได้เอาของมาส่งหลวงพ่อในงาน มารับพระอาจารย์ไปงานฌาปนกิจของทิศมหาวุฒิพงศ์ ตอนนี้กลับมาก็เลยซื้อของมา มีสิ่งของเอามาวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลายๆ อย่างนะครับ เป็นผลไม้
น้ำดื่มนะ
เป็นบักเขือท่านผู้ชม เป็นบักเขือ เป็นข้าวโพดนะครับ
เว้ย
อันนี้คือเป็นกรรมการทางวัดเพิ่นท่านผู้ชม ทางวัดเก่าบ่อ เป็นมีคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการบริหารวัด มีรูปให้ท่านผู้ชมได้ดู อันนี้เป็นสถานที่นะครับ เป็นสถานที่เพิ่น บนครูบาอาจารย์เพิ่นได้มาฉันข้าว แล้วก็เป็นโรงครัวเพิ่น ของวัดเก่าบ่อท่านผู้ชม เดี๋ยวผมสิออกมาถ่าย อันนี้เป็นโรงรถวัด ทางนั้นเป็นโรงรถวัด อันนี้ผมถ่ายอยู่หน้าศาลานะครับ ยังบ่ทันได้เข้าไปในอุโบสถ ยังบ่ทันได้เข้าไปในโบสถ์ใหญ่ แต่ว่า อันนี้เป็นศาลา หรือเป็นห้องครัวนะครับ แล้วอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแถวๆ วัดเก่าบ่อ เดี๋ยวจะมาจุดนี้ เบิ่งจุดนี้ท่านผู้ชม บนครูบาอาจารย์เพิ่นมานั่งฉันข้าว ที่พระสงฆ์ในวัดนะครับ มานั่งฉันข้าวต่อหน้าพระพุทธรูป แล้วก็เพิ่นก็มาเฮ็ดพิธีหลายๆ อย่างอยู่จุดนี้นำนะครับท่านผู้ชม เป็นศาลา บอกง่ายๆ ว่าเป็นศาลาหอฉัน หอฉันข้าวหลายครับ ของวัดเก่าบ่อครับ สถานที่ที่กว้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งหลายๆจุดนะครับท่านผู้ชม ที่นี่ก็สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งรอบๆวัดเพิ่นนิดนึงนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปดูรอบๆวัดนะครับ นิดนึง มีให้ดูหลายๆอย่างนะครับ อยู่ในเขตวัด เนี่ยกำลังออกมาจากศาลา เป็นศาลา เรียกกันว่าศาลาหอฉัน มีพระสงฆ์มี อยู่วัดนี่ครูบาอาจารย์เพิ่นเป็นช่างท่านผู้ชม แรงงานช่างผ้าเหลืองครับ ครับ อันนี้เป็นเพิ่นกำลังสิเฮ็ดต่อเถิบออกมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เอาให้ท่านผู้ชมดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูให้ต่อเนื่องนะครับ ดูให้ต่อเนื่อง เดินตามถนน เป็นถนนคอนกรีตนะครับ เป็นถนนคอนกรีต อันนี้เป็นหนองที่เป็นสระน้ำ เรียกว่าหนองน้ำครับ เป็นสระน้ำ เวลามีลอยกระทง มีงานอะไรนี่ก็ลงในสระเนี้ย จะมีต้นไอ้อะไร เรือไฟนะครับ เป็นไหลเรือไฟ เป็นอะไรก็จะลงในสระเนี่ย เดินไปตามถนน มีทีมงานเดินล่วงหน้าไปก่อน ผมก็จะเดินไปทีหลัง อ่ะ ให้ท่านผู้ชมเข้ามาดูในศาลาหลังใหญ่แล้วแป๊บนึงนะครับ ให้ไปดูในศาลา เอารถมาจอด เอารถมาจอดก็เดินดู เดินดูบริเวณวัด อยู่ในบริเวณวัดก็จะเป็นทางคอนกรีตนะครับ เป็นถนนคอนกรีตเนี่ยจะมีเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด ครับ มาดู เขาเรียกว่าป่าดอกหน้าวัว ป่าดอกหน้างัวพี่น้อง ภาษาบ้านเฮา อยู่ในบริเวณวัด เอ้า รถไป ได้ยินเสียงรถดัง อ่ะ อันนี้เนี่ยรถที่นั่งมา อันนี้เป็นป่าดอกหน้างัว เป็นป่าใหญ่เลยนะท่านผู้ชม เป็นบริเวณที่เดินบักกว้างบักหลาย ผู้ใดอยากได้แนวไปปลูกก็มาเบิ่งเอา อยู่วัดเก่าบ่อนะครับ อยู่ในบริเวณวัดเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ อันนี้ผมบ่ฮู้ว่าต้นอีหยังล่ะนี่ ต้นจันแดงหรือหยังนี่ล่ะ ผมก็บ่จัก หรือของลิ้นพญานาค บ่แม่น แต่ลิ้นพญานาคมันจะเป็นใบแขบสีแดง อันนี้บ่มีแขบ แสดงว่าเป็นต้นไม้ ผมก็บ่ค่อยสันทัด อันนี้เป็นรถวัด ผมบ่ค่อยสันทัดเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ อันนี้มาบริเวณทางเข้าหน้าวัด ทางเข้าหน้าวัด เดี๋ยวพอดีไปฮอดหม่อง อันนี้หม่องนี้เป็น ที่นี่เรียกกันว่าอุโบสถนะครับ เป็นหม่องใหญ่ที่สุด ด้านหลังผมสิเป็นหอแก้ว เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน แล้วตอนนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมาเบิ่งจุดนี้นิดนึงนะครับ นี่สิมีรูปปั้นหลายๆ หลายๆ รูปนะครับ หลายๆ อย่าง ของวัดเก่าบ่อท่านผู้ชม ผู้ใดเคยไปเที่ยววัดเก่าบ่อท่านผู้ชมก็อาจจะนะครับ อาจจะเห็นนะครับ อาจจะเคยเห็นเป็นรูปปั้นหลวงพ่อหลายๆ หลวงพ่อ หลายๆ หลวงพ่อ นี่คือหอแก้ว สูงท่านผู้ชม โอ้ สารีริกธาตุอยู่สูงๆ พุ้น ชั้นสุดท้ายเทิงๆ พุ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งข้างใน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน แล้วก็เข้าไปดูชั้นที่ 2 นะครับ ขึ้นไปได้ชั้นที่ 1 แล้วก็ชั้นที่ 2 เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งข้างในท่านผู้ชม ครับ ตอนนี้เข้ามาข้างใน เข้ามาดูข้างใน ขึ้นทางใดล่ะบัดนี้ อ้อมแบงหลังบ่ แต่ละเพิ่นพาขึ้นไปทางใด เอาบ่ อ๋อ อันนี้ข้างในชั้นที่ลุ่ม ชั้นที่พื้นนะครับ โอ้ย ชั้นลุ่มเพิ่น เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเบิ่งชั้นที่ 2 บัดทีนี้ ไปดูชั้นที่ 2 นี่เข้ามาเบิ่งทางล่างก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวออกจากประตูมานะ ออกจากประตูมาก็อ้อมไปทางหลัง อ้อมไปทางหลัง ไปขึ้นชั้นที่ 2 นี่เป็นชั้นที่ 2 ที่จะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งครับ ย่างอ้อมมาทางหลัง อ้อมมาทางหลังหอแก้ว แล้วก็มีบันไดขึ้นนะครับ เดินมาข้างหลัง ก็จะมีบันไดขึ้น แล้วเขาก็ย่างตามบันไดว่าทีนี้ ตอนนี้ขึ้นบันไดนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ ได้เบิ่งความสูง แหงนขึ้นไปทางฟ้า ท่านผู้ชม แหงนขึ้นไปบนฟ้านะครับ จะสูง สูงมากนะครับ จะมีพระพุทธรูปองค์ปางห้ามญาตินะครับ โอ้ ท่านผู้ชม ต้องมาเบิ่งกับตา มาเบิ่งกับตาพี่น้อง มันจั่งสิฮู้ว่าอีหยังเป็นอีหยังเนาะ ผมผู้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ ผมว่างามคักแล้วล่ะ หาเบิ่งพื้นบัดทีนี้ เบิ่งพื้นเพิ่นลงสี ท่านผู้ชมเบิ่งคือกันกับอิหยังล่ะ ลายน้ำไหลนะท่านผู้ชม ไหลหาดนะ กลางคืนมามันก็สิเปิดมีไฟสปอตไลท์เปิดใส่ให้เบิ่ง เปิดให้ดู ย่างอ้อมข้างมา เดินอ้อมด้านข้าง อ้อมมา อ้อมมาก็จะมีประตูเข้าทางหน้านะครับ มีประตูเข้าด้านหน้า ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เข้ามาดูข้างในนะครับ อันนี้เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านอำเภอหัวตะพานนะครับ ของบ้านเก่าบ่อ เป็นวัดเก่า วัดเก่าบ่อ ท่านผู้ชม มันเป็นสถานที่ที่เพิ่นบ่ควรสิเว้าดัง ผมก็เว้าค่อยๆ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน ได้ฟังกันนะครับ บัดที่นี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นกระจก มันอาจจะสะท้อนนะครับ อาจจะสะท้อน แสงก็อาจจะสะท้อน มีวัตถุมงคลหลายๆ อย่างนะครับ ที่อยู่ในนี้ บ่ว่าสิเป็นพระพุทธรูป รูปเหมือน บ่ว่าสิเป็นสารีริกธาตุนะครับ แล้วก็เป็นว่าหอพระไตรปิฎกนะครับ ก็บางครั้งมันอาจจะสะท้อนกับแสงนะครับ ก็ต้องกราบประทานอภัยท่านผู้ชมเป็นอย่างมาก ถ้าเป็นภาษาโบราณเพิ่นเอิ้นขันหมากเบ็งใหญ่นะครับ ใหญ่อยู่ประมาณเกือบ 3 เมตรความสูง พุทธรูป ครับท่านผู้ชม ให้ท่านพี่น้องได้เบิ่งมุมสูง ให้ท่านผู้ชมได้ดูมุมสูงนะครับ ผมถ่ายจากหอพระไตรปิฎก หอพระไตรปิฎก แล้วก็จะถ่ายไปทางด้านทิศเหนือนะครับ ก็จะเห็นองค์พระพุทธรูปองค์นั้นนะครับ องค์ใหญ่ที่เป็นพระประธานอยู่ด้านทิศเหนือของหอพระไตรปิฎก ทางเข้าก็จะเป็นธรรมจักรครับ ถ้าเขาเป็นธรรมจักรบอกจ้อยเหรอท่านผู้ชม ก่อนผู้ใดสิเข้ามาในวัดนี้ได้ก็ต้องลอดธรรมจักรตัวนี้ก่อนนะครับ เนี่ย ท่านผู้ชมได้เบิ่งมุมสูงนะครับ ดูมุมสูง ท่านผู้ชมดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ของช่องหมอลำเทิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืมกดระฆังล่ะท่านผู้ชมนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ บางคลิปก็สาระดี บางคลิปก็สาระก็บ่หลาย ก็มีทั้งม่วน มีทั้งบ่ม่วนล่ะนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็ฝากท่านผู้ชมเลย กดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้อง ให้ท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างนี่สิมี เดี๋ยวผมจะนำท่านผู้ชมมาเบิ่งนะครับ จะมีรูปเหมือนอยู่นี่ อยู่ชั้นล่างนี่ก็สิประมาณ อู้ หลายเลยท่านผู้ชม ก่อนอื่นต้องขอเจ้าที่เจ้าทาง ขออนุญาตบาดคำที่ผู้ข้าได้เข้ามาถ่าย เพื่ออยากจะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นรูปเหมือนของแต่ละหลวงพ่อ รูปเหมือนของแต่ละหลวงพ่อที่นั่ง เรียกว่านั่งภาวนานะครับท่านผู้ชม นี่คือเป็นรูปเหมือนบ่หน่อยเลยท่านผู้ชม มีตั้งเยอะแยะ มีตั้งหลายรูปนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อแต่ละหลวงพ่อที่ผมจำได้นะครับ องค์นี้คือหลวงพ่อที่เจ้าอาวาสอยู่ที่วัดพิษโสภารามนี่นะครับ เหมือนจริงๆ นะครับท่านผู้ชม เหมือนกับตัวจริงท่านมานั่งอยู่นะครับ นี่ เห็นไหม นี่บางหลวงพ่อบางองค์นี่เหมือนกับนั่งหายใจอยู่นะครับ ขอคารวะหลวงพ่อแต่ละรูปนะครับ เหมือนจริงๆ ท่านผู้ชมนะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ผมก็จะให้ท่านดูคลิปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้เป็น เรียกว่าต้นไทร ต้นโพธิ์ต้นไฮแบบโบราณเพิ่นพาว่านั่นแหละท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งทางออกมาทีนี้ ทางออกหรือทางเข้านี่ล่ะท่านผู้ชม แต่จะให้ท่านผู้ชมได้ดูทางเข้า เนี่ย ไปจบคลิปกันตอนทางเข้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้มากะถืกอกถืกใจพี่น้องกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมไปดูทางเข้านะครับ
มาแต่ว่าอาจารย์โจนี่นะคะ
จะให้ท่านผู้ชมได้
จ้า ไปแล้วค่ะ
ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งทางเข้ามา ทางเข้ามาในวัดนะครับ ทางเข้ามาในวัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยว อันนี้คือตอนนั้นท่านผู้ชมก็ได้เบิ่งธรรมจักรเนาะ อยู่ธรรมจักรดอกบัวนี่อยู่ทางมุมสูง มาที่นี่ผมก็มาถ่ายมุมต่ำมาท่านผู้ชมดู แต่ถ่ายที่เทิงชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 แล้วก็ลงมาทางลุ่มเนี่ย ลงมาทางลุ่มแล้ว สุดท้ายกลับขึ้นไปทางเทิงอีกท่านผู้ชม ใส่หอพระไตรปิฎก โอ้ นะครับ มันอาจจะสะท้อนกับแสงตะเว็นแน่หน่อยนึงนะครับ แล้วจะไปจบคลิปอยู่ที่ป้ายวัดเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ของตำบลหนองแก้วนะครับ อันนี้ นี่คือป้ายวัดนะครับ เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆ กันท่านผู้ชม เดินเข้ามาใกล้ๆ นะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดระฆัง กดติดตามท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ หมอลำเทิ่งถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน มันก็อาจจะยาวแน่นิดๆ น้อยๆ แหละเนาะ เอา ก็อุตส่าห์เบิ่งให้มันจบไป ให้ท่านผู้ชมจงประสบความสำเร็จนะครับ พี่น้อง คิดแนวใดปรารถนาแนวใดก็ให้สมความตั้งอกตั้งใจ แต่มื้อนี้สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ที่ผมมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ก็ให้พี่น้องประสบความสำเร็จทุกๆ อย่างทุกๆ แนว สำหรับคลิปนี้ก็ให้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ